แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทยกี่แสนนาที
วันนั้นได้พูดถึงว่า เราควรจะ ปฏิบัติให้พอมีพอกิน มีพอมีพอกินนี้ ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ถ้าแต่ละคนมีพอมีพอกิน ก็ใช้ได้ ยิ่ง ถ้าทั้งประเทศ มีพอมีพอกินก็ยิ่งดี และประเทศไทยก็ เวลานั้น ก็เริ่มจะเป็น ไม่พอมีพอกิน บางคนก็มีมากบางคนก็ไม่มีเลย แต่สมัยก่อนนี้พอมีพอกินมาสมัยนี้ ชักจะไม่มีพอมีพอกิน จึงต้องเป็นนโยบายที่จะ ทำเศรษฐกิจ พอเพียงเพื่อที่จะให้ทุกคน
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน
พอเพียงได้
ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
แสวงหาถิ่นวีรชน งามเลิศล้นหัตถกรรม สวยล้ำผ้าทอมือ เลื่องลือฟาร์มตัวอย่าง ยุคแรกสร้างบ้านคูเมือง รุ่งเรืองพระศาสนา ปวงประชาล้วนเป็นคนดี ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแสวงหา ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลแสวงหา อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแสวงหา มุ่งจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ให้กลุ่มเป้าหมายคิดเป็น มีความรู้คู่คุณธรรม ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการเครือข่าย สร้างสังคม อุดมปัญญาอย่างยั่งยืน กศน.อำเภอแสวงหา มีบุคลากรปฏิบัติงานจำนวน 18 คน โดยมีนางชยาภรณ์ อรุณรัตน์ เป็นผู้อำนวยการกศน.อำเภอแสวงหา ข้าราชการครูจำนวน 2 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 1 คน ครูอาสาสมัครจำนวน 1 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 6 คน ครูสรช.จำนวน 1 คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 3 คน บรรณารักษ์อัตราจ้างจำนวน 2 คน และพนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 1 คน ปรัชญา คิดเป็น เป็นกระบวนการตัดสินใจโดยใช้ข้อมูล 3 ด้านคือ ข้อมูลด้านตนเอง ข้อมูลด้านสังคมและชุมชน ข้อมูลด้านวิชาการ วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาให้ประชาชนคิดเป็น และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ผู้เรียนคิดเป็น เอกลักษณ์ สถานศึกษาจัดกระบวนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนคิดเป็น การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การดำเนินงานของกศน.อำเภอแสวงหา 1. ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา การดำเนินงานตามนโยบายสถานศึกษาพอเพียง กศน.อำเภอแสวงหา ได้มุ่งเน้นให้ความสำคัญในการพัฒนาบุคลากร นักศึกษา ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดหลักสูตรการเรียนการสอน และการบริหารงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาอย่างต่อเนื่อง และมีผลงานการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในสถานศึกษา และบูรณาการในแผนปฏิบัติงานประจำปี โดยมีแผนปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับนโยบายของสถานศึกษา ที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการประชุมชี้แจงนโยบาย แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงาน ติดตามและประเมินการทำงาน นำผลงานที่ติดตามมาพัฒนาและปรับปรุง การบริหารและจัดการงบประมาณ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการพิจารณาร่วมกัน หาสาเหตุและปัจจัย ที่ส่งผลกระทบทั้งทางบวกและทางลบ ต่อการบริหารจัดการงบประมาณ หาแนวทางแก้ไข ปรับปรุง พัฒนา ให้การดำเนินการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษาได้ผลดียิ่งขึ้น โดยใช้ระบบ e-Budget ในการตรวจสอบงบประมาณ ด้านที่ 2 ด้านหลักสูตร และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กศน.อำเภอแสวงหาได้จัดทำหลักสูตร และได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีหน่วยการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ จัดทำหลักสูตร กศน.พ.ศ. 2551 ได้นำวิชาเศรษฐกิจพอเพียง ในสาระการดำเนินชีวิต และมาตรฐานการเรียนรู้ ในระดับประถม มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย และจัดการศึกษาตามโครงการส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แต่งตั้งคณะกรรมการ นิเทศ ติดตาม และประเมินผล มีโครงการนิเทศกิจกรรม กศน.มีแผนการนิเทศติดตาม มีการรวบรวมสรุปผล การนิเทศ รายงานผลต่อผู้บริหารสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรบูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดทำแผนการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆของทุกระดับ ให้ทุกคนมีส่วนร่วมเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดหาสื่อแบบเรียน สื่อการจัดทำบัญชีครัวเรือน จัดหาแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้เรียน นักศึกษา ประชาชนผู้สนใจในการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และประเมินการดำเนินงานก่อนเรียน หลังเรียน ประเมินความพึงพอใจ ติดตามผู้เรียน สรุป รายงานผล นำไปพัฒนาปรับปรุงในการจัดกิจกรรมครั้งต่อไป ด้านที่ 3 ด้านจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กศน.อำเภอแสวงหา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยชี้แจง แนะแนว สนับสนุนในการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษา เช่น กิจกรรมปลูกต้นไม้ กิจกรรมบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วม กิจกรรมพัฒนาอาคารสถานที่ของกศน.ตำบล โดยจัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา โครงการอำเภอเคลื่อนที่ กิจกรรมสคบ.มีความรู้เรื่องสิทธิผู้บริโภคสินค้าและบริการต่างๆ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในชุมชน โครงการสร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คืนชีวิตให้แผ่นดิน โครงการค่ายธรรมะ สถานศึกษา 3D ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และความเป็นไทย กศน.อำเภอแสวงหา จัดกิจกรรมฝึกอาชีพระยะสั้น การเพาะเห็ด การเลี้ยงเป็ดไข่ การทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ศิลปะประดิษฐ์ การทำดอกไม้ประดิษฐ์ ให้ความรู้ในการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและการวางแผนการดำเนินชีวิต และมีระบบดูแลช่วยเหลือให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองได้ อย่างสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยครูกศน.ตำบลทุกตำบล เป็นผู้ให้คำปรึกษา แนะนำ แนะแนว ในการแก้ปัญหา และพัฒนาตนเอง และกศน.อำเภอทำหน้าที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน นิเทศ ติดตาม และสรุปรายงานผลการดำเนินงาน ด้านที่ 4 ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา กศน.อำเภอแสวงหา ได้พัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีแผนงานโครงการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่าของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน แหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น โครงการจัดการศึกษาดูงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนบ้านจำรุง โครงการจัดการศึกษาดูงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ห้วยฮ่องไคร้ โครงการจัดการศึกษาดูงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนพอเพียงระดับจังหวัดตาก และส่งเสริมการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ ส่งเสริมให้บุคลากรแสวงหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากอินเทอร์เน็ต วารสาร สื่อบุคคล ภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ต่างๆ สรุปรายงานผล ขยายผลและเผยแพร่ผลการดำเนินชีวิต และปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 5 ด้านผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ การดำเนินงานตามนโยบายสถานศึกษาพอเพียงของกศน.อำเภอแสวงหา ทำให้สถานศึกษาสะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ บุคลากรมีการแบ่งปัน สามัคคี ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อสังคมและชุมชน ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติตนอย่างเป็นเหตุเป็นผล และพอประมาณกับศักยภาพของตนและภูมิสังคม สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้กับตนเองและสถานศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ความรู้คู่คุณธรรมในการดำเนินชีวิต บุคลากรของสถานศึกษา มีความเข้าใจเกี่ยวกับความหมาย ความถูกต้องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินชีวิตด้านเศรษฐกิจอย่างสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีวินัยในการใช้จ่าย เช่น ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น ประหยัด มีการออมทรัพย์ตามศักยภาพ มีส่วนร่วมในการดูแลและใช้ประโยชน์จากสาธารณสมบัติอย่างประหยัดและคุ้มค่า เช่น ปิด เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเวลา ปิดน้ำเมื่อเลิกใช้ ปลูกต้นไม้ ไม่ทิ้งขยะลงในคูคลอง ทำความสะอาดสถานที่ถนนหนทาง บุคลากรอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนเพื่อส่วนรวมและสาธารณประโยชน์ มีวินัยในตนเอง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปัน ช่วยเหลือผู้อื่น บริจาคทรัพย์ ทำบุญตามศักยภาพ ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน บุคลากรรู้จักใช้และจัดทรัพยากรที่มีได้อย่างสมดุล ใช้วัสดุอุปกรณ์สำนักงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า เหมาะสมกับงาน เช่น ใช้กระดาษสองหน้า ซ่อมบำรุงวัสดุอุปกรณ์ในสำนักงาน ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ บุคลากรดำเนินชีวิตอย่างมีความพร้อม รองรับต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านวัฒนธรรมจากกระแสโลกาภิวัตน์ ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนปฏิบัติตนให้ดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม การพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือ การพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว เป็นปรัชญาที่ชี้แนะแนวทางการดำรงชีวิตอยู่ และปฏิบัติตนในทางที่ควรเป็น ดังนั้น กศน.อำเภอแสวงหา จึงได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนบริหารจัดการของกศน.อำเภอแสวงหา เพื่อพัฒนาผู้เรียน บุคลากร ในด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ให้สามารถใช้ชีวิตอย่างสมดุล มั่นคง ยั่งยืน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงตลอดไป
ต้องขอบคุณกศน.อำเภอแสวงหานะครับ ที่ ถ่ายทอดวิชาความรู้เรื่องการทำนา เพื่อลดต้นทุนการผลิตโดยชีวภาพ หรือว่าแปลงนาผู้ว่าแต่ดั้งเดิมครั้งแรกนะครับ ซึ่งกศน.อำเภอแสวงหาเนี่ยเป็นแกนหลักในการดำเนิน
เริ่มค่ะ
ขอขอบคุณกศน.อำเภอแสวงหา ที่เปิดโอกาสทางการศึกษา ให้ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง และได้นำความรู้มาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ โดยการทำปุ๋ยหมัก และปลูกพืชผักกินเอง และได้นำมาความรู้มาถ่ายทอด
ครับต้องขอขอบคุณกศน.อำเภอแสวงหานะครับ ที่ได้มอบโอกาส ได้มอบความคิด ได้มอบ ความรู้ให้กับชาวบ้าน แล้วก็เศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรามีชีวิตรอดอยู่ได้ทุกวันนี้ ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับความคิด
ผมนายศรีศักดิ์บุญศรีนะครับ บุคลากรของกศน.อำเภอแสวงหา ตำแหน่งครูผู้สอนพิการ เนื่องจากได้รับนโยบายจากกศน.อำเภอแสวงหา ที่ให้บุคลากร เป็นแบบอย่าง เกี่ยวกับการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผมก็ได้มีการปลูกผักในบ้าน ในพื้นที่ว่าง โดยปลอดสารพิษ ซึ่ง เป็นผลดีต่อสุขภาพ ของตนเองและคนในครอบครัว และผักส่วนที่เหลือ ก็นำไปขายหรือแจกจ่ายญาติพี่น้องได้ ก็ ซึ่งจะทำให้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้พบเห็นว่าบุคลากรของกศน.มีการปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจริง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา